ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 10 ตุลาคม 2563 นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับได้มาลงเคสที่ 1584 นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางสแกนะครับนำโดย ท่านเกียรติเสกวัฒนมงคลนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง3สมัยนะครับวันนี้เราได้นำรถวิลแชร์มามอบให้พระคุณเจ้านะครับที่วัดบางสแกนอกอยากให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ครับก็วันนี้เราได้มา ตัดแว่นสายตา แล้วก็ตัดผมให้พี่น้องประชาชนที่วัดบางสแกนอกก็ได้ทราบว่ามีพระคุณเจ้าได้ป่วยต้องการที่ใช้รถวิลแชร์เราก็เลยนำมาถวายกันครับ
กราบนมัสการหลวงพี่ ครับ
อาตมาก็ในนามพระเนวพันสแกนนอก ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญกุศลนะที่สข.จิรเสกวัฒนมงคลแล้ว
คุณตี
คุณตี สองล้อใจบุญได้ร่วมกันวันนี้มีกิจกรรมคือ มาตัดแว่นให้แก่ผู้ที่ มีความต้องการแล้วก็มาตัดผมให้แก่ ทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะทั้งคนเฒ่าคนแก่ทั้งเด็กรวมทั้งได้มีโอกาสมามอบรถวีลแชร์เนี่ยให้แก่ พระที่วัดบางสแกนอกที่ท่านมี ต้องการคืออาพาธป่วย ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะ
บ๊ายบาย
อนุโมทนาขอบคุณโยมเนาะ ที่ อนุเคราะห์ อันนี้คงจะสะดวกขึ้นมากเลย
ก็ขอให้ หลวงพ่อ วัด หลวงพ่อมีสุขภาพดีๆยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับก็
หวังว่าจะหายนะเพราะว่า ก็ มันก็ชอบชีวิตอยู่ตามไร่ตามนาตามอะไร ทีนี้พอดีอาตมามีสาธมิกที่ พระอาจารย์สมคิดเนี่ยท่านเป็นเพื่อนเรียนหนังสือมัธยมด้วยกันมา แล้วท่านบวชก่อนอาตมา1 พรรษาแล้วอาตมาก็บวชตาม แล้วท่านก็เป็น คอยสอดส่อง ความไหวความขัดข้องของอาตมามาตลอดชั่วชีวิตนักบวชของท่านจนถึงบัดนี้แหละ36 ปีนี้ก็สอดส่องอาตมามาตลอด ก็ได้ท่านแล้วไม่งั้นก็คงจะลำบากไม่มี ห้องพักอะไรดีๆอย่างนี้
ครับก็ ขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามในเพจของชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับวันนี้พี่นิ่มโกบอก็ได้ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างให้กับคนฝั่งธนบุรีนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนี้ส่งไปถึง พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามในเพจของพวกเรานะครับขอให้มีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
ครับ